สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็จะมาสอนทำไวน์นะคะ อุปกรณ์ก็มีเนี่ยค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะต้องมีองุ่นค่ะเพราะเราจะทำไวน์องุ่นนะคะ น้ำตาลเบกกิ้งโซดายีสต์
แล้วก็ช้อนชานะครับสำหรับใช้ยีสต์แล้วก็ผ้าขาวบาง แก้วขวดน้ำแล้วก็หม้อต่างๆนะครับ
เริ่มเลยเนาะ ค่ะขั้นแรกนะคะแล้วก็จะ เด็ดองุ่นเนี่ยนะคะ ใส่ไว้ก่อน
และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะแช่ไว้ในเบกกิ้งโซดา 15 นาทีค่ะ
นี่คือเบกกิ้งโซดานะฮะ
บินไปเลยถ้ามั่นใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวางวันหนึ่งจะพบเรื่องจริงจากสิ่งที่เรียกว่าฝันจะรู้อะไรทำไมได้ลอง
นี่นะคะเมื่อครบ 15 นาทีปุ๊บแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกหลายๆรอบนะคะ
เกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
แล้วก็พอล้างเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำการแกะเอาเม็ดข้างในออกนะคะ
และไม่มีใครจะหยุดพวกเรา
ที่เราแกะเม็ดข้างในออกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราบีบไปอย่างเงี้ยแล้วไปเจอเม็ดมันแตกจะทำให้ไวน์เราเสียรสชาติได้ค่ะ
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุด
ต่อไปนะครับเราก็จะมาละลายยีสต์กันนะครับเพื่อให้ยีสต์มันขึ้นฟูนะครับ เพื่อเป็นการตื่นปลุกให้ยีสต์มันตื่นนะฮะจากที่มันหลับในตู้เย็นมานาน
ก็
ใช้ยีสต์ประมาณ1ช้อนชานะฮะ1ช้อนชานะฮะใน1ช้อนชาขนาดนี้แล้วก็ใส่ไป แล้วก็คน ให้ยีสต์มันละลายนะฮะ
ก็เทน้ำตาลนะคะ เพื่อที่จะเคี่ยวให้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ใส่ประมาณสัก 3.3 ขีดค่ะ ตามอัตราส่วนองุ่นต่อองุ่น1 โลนะคะ เข้าไป
สภาพ
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำแร่ให้แค่พอท่วมน้ำตาลก็พอค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็เอาไปตั้งไฟครับ
จะเป็นเรื่องฝนตกฟ้าเปิดร้ายดี
คนไปเรื่อยนะครับจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมากมาย พร้อมให้เราเจอ ยิ่งเจอยิ่งรู้ได้มองโลกในมุมอื่นและไม่ฝืนที่เราไม่เหมือนกัน แต่ใครจะรู้ถ้าเรา
นี่นะคะก็จะเป็นองุ่นที่เราแกะเม็ดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการคั้นเอาน้ำออกค่ะ
แต่ก็เข้าใจ แค่ยอมรับ กัน ทุกอย่างง่ายได้
ค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา เทรวมกับน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟอ่อนๆค่ะ
จะเป็นเรื่องฝนตกฟ้าเปิดร้ายดี ฉันว่ามันมีความ
เราก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็คนจนกว่าจะร้อนค่ะ เอาแค่พอควันขึ้นก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงกับเดือด ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำองุ่นที่ผสมน้ำเชื่อมแล้วก็เคี่ยวไฟทิ้งไว้จนเย็นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเทยีสต์ลงไปค่ะ ยีสต์นี้นะคะ แล้วก็คนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้ยีสต์ตื่นค่ะ แล้วก็เทยีสต์ลงไปนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตักใส่ขวด เอาผ้าขาวบางปิดนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ 3-4 วันค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไรถึงดูดีอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณทาครีมอะไรผิวคุณจึงดีแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณนะมากับใครขอเข้าไปจอยได้ไหม แต่ที่
ให้คุณได้ใจไปหมดแล้ว ไม่อยากเชื่อ ว่าสายตา จะได้พบ
อันนี้ครับก็คือผ้าขาวบางนะฮะ ก็เราจะทำการม้วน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  แล้วก็ปิดที่
จุก
จุกของฝาขวดนะฮะ เพื่อเวลาที่ยีสต์ทำปฏิกิริยากับน้ำตาลแล้วจะไม่ทำให้ขวดระเบิดนะฮะ
นี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี
ผมบอกกับคุณเลยนะ อย่างคุณน่ะเต็มสิบเพราะแค่คุณนั้นเดินเข้ามาน่ะทำให้คุณน่ะเงียบกริบ อยากรู้คุณชื่ออะไรฮะ รู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหว
นี่คือไวน์ของเรานะฮะ แล้วก็เราจะหมักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ ประมาณ
3
3-4 วันนะฮะ แล้วก็ทำการ กรองเอากากออก แล้วก็ แช่ตู้เย็นเอาไว้นะฮะ
ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะกรองไวน์ที่หมักไว้นะคะ ใส่หม้อโดยใช้ผ้าขาวบางกรองค่ะ
จะไม่รับจะไม่ส่งจะไม่เถียงจะไม่บ่นผมไม่ได้ล้อเล่น จะรับโทรศัพท์ทุกเวลา จะพิมพ์ตอบเธอไม่มีเบื่อค่า และต่อจากนี้ขอสัญญา จะอยู่กับเธอเป็นคู่เหมือนลิปตา
คุณอาจจะเจอคนไม่ดี หรือคนที่เจ้าชู้แค่อยากให้รู้ว่าอย่าเอาคนคนเดียวมาตัดสิน แค่อยากให้คุณเปิดหัวใจ รักรักกันไปเดี๋ยวมันก็ชิน Hey yeah yeah อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยาก
ค่ะเมื่อกรองเสร็จแล้วนี้นะคะ แล้วก็ทำการตักใส่ขวดค่ะ ตักให้
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี
นี่ก็คือไวน์ที่พวกเราทำเสร็จแล้วนะคะ ไวน์องุ่นค่ะ งั้น จบเลยเนาะ
จบเลยฮะ
กลุ่มพวกเราก็ขอลาไปด้วยไวน์องุ่นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยาก